ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าสภาพทางสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมต้องดิ้นรนในการประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ในขณะเดียวกัน สภาพปัญหาต่างๆทางสังคมก็มีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเด็กและเยาวชน นับวันยิ่งทวีความรุนแรงและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อาจเกิดเนื่องจากสภาพทางเศรษฐกิจสังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในปัจจุบัน บ้านพักเด็กและครอบครัว เดิมสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ แต่เพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการปรับปรุงส่วนราชการ เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บ้านพักเด็กและครอบครัวทั่วประเทศ ได้ย้ายเข้าสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และภารกิจยังเหมือนเดิมทุกประการบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดกองคุ้มครองเด็กและเยาวชน กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพณท่านกัญจนาศิลปอาชา อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสถานที่ของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งประกอบด้วย อาคารอำนวยการ เป็นส่วนสำนักงานของการทำงาน มีแผนกต่างๆ และภายในอาคารประกอบด้วย ห้องประชุม ห้องนันทนาการ ห้องสมุดมีชีวิตห้องอาชีวบำบัด ห้องเตรียมอาหาร ห้องผู้พิการและผู้ป่วย ในส่วนห้องพักหญิง จัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่มาใช้บริการเป็นเพศหญิง ซึ่งมีห้องสุขาและห้องอาบน้ำในตัว ห้องพักชายแยกเป็นสัดส่วนเฉพาะเพื่อความสะดวกในการดูแล จัดไว้สำหรับผู้ใช้บริการที่เป็นเพศชาย ซึ่งมีห้องสุขาและห้องน้ำในตัว ห้องพักแม่ลูกผูกพัน เป็นห้องพักสำหรับผู้ที่มาใช้บริการ ที่มาทั้งแม่และลูก ห้องนี้จะจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นพิเศษ เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งแม่และเด็ก โดยจัดให้มีแสงสว่างและอากาศถ่ายเทอย่างดีบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี มีบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในทุกด้าน มีการประสานงาน ทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อให้ภารกิจขององค์กรสามารถบรรลุวัตถุประสงค์สำเร็จตามเป้าหมาย เพื่อแก้ไขปัญหาทางสังคมในเบื้องต้น
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีได้ปฏิบัติงานตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งปัญหาในแต่ละช่วงเวลามีความหลากหลายและแตกต่างกัน ดังนั้นบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี จะได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาเหล่านั้นตามสภาพที่เกิดขึ้นในเบื้องต้น ภารกิจเกี่ยวกับการให้บริการสวัสดิการสังคม การสังคมสงเคราะห์แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ คนไร้ที่พึ่ง และผู้ประสบปัญหาทางสังคมในรูปแบบสถานแรกรับ และการประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ท้องถิ่นจัดสวัสดิการสังคม เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่มีปัญหาทางสังคม สามารถดำรงชีวิตและพึ่งตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
บทบาทบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสถานแรกรับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นสถานรับตัวผู้เสียหายชั่วคราว ตามกฎหมายสามฉบับคือ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราวสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหา ให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิการ และจัดบริการสวัสดิการสังคมแก่กลุ่มเป้าหมาย พัฒนารูปแบบการดำเนินงานและกระบวนการคุ้มครองฟื้นฟูเยียวยากลุ่มเป้าหมาย เพื่อส่งต่อหรือคืนสู่สังคม เป็นศูนย์รับแจ้งเรื่องราวข่าวสารให้คำปรึกษาแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมประเภทต่างๆดำเนินโครงการเชิงป้องกันแก่เด็กสตรี เครือข่ายปกครองส่วนท้องถิ่น อพม อสม ให้มีความรู้ความเข้าใจให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงทางสังคม บูรณาการทำงานกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ อัยการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และโรงเรียนในลักษณะสหวิชาชีพ ในการสงเคราะห์การคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก การดำเนินการภายใต้บ้านพักเด็ก ให้บริการปัจจัยสี่ งานอาชีวบำบัด ให้การช่วยเหลือด้านกฎหมาย การส่งคืนครอบครัว การส่งเข้ารับการอุปการะในสถานสงเคราะห์ หรือหน่วยงานอื่นตามความเหมาะสม เช่น ส่งเข้ารับการฝึกอบรมอาชีพ หรือการเข้าศึกษาต่อเป็นต้น เพื่อส่งเสริมการดำเนินงานบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ให้บรรลุตามเป้าหมาย ได้เกิดองค์กรภาคเอกชน คือมูลนิธิบ้านพักเด็กและครอบครัวสุพรรณบุรี ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยแรงศรัทธาของผู้ใจบุญได้ร่วมกันก่อตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเด็กและสตรี รวมทั้งผู้ประสบปัญหาทางสังคมทุกประเภท ซึ่งมูลนิธิมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการดำเนินงานของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างดียิ่ง ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีการร่วมมือการทำงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งทางภาครัฐและเอกชนโดยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเชิงรุกและเชิงป้องกันเพื่อป้องปรามและสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สังคมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนรวมทั้งเครือข่ายให้เกิดความตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงในครอบครัวปัญหาการค้ามนุษย์ซึ่งในปัจจุบันทั้งเด็กและเยาวชนสังคมต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆโดยเฉพาะปัญหาใหญ่เช่นปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมในวัยรุ่นโดยมุ่งหวังให้กลุ่มบุคคลดังกล่าวสามารถกลับไปดำเนินชีวิตสู่สังคมอย่างรู้เท่าทันและไม่เป็นปัญหาทางสังคมซึ่งบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีได้ดำเนินงานลักษณะแรกรับและส่งต่อจึงเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นเชกเช่นคำว่าดูแลดุจญาติมิตรทุกชีวิตมีคุณค่าโดยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีจะพัฒนาศักยภาพและกระบวนการปฏิบัติงานเพื่อมุ่งสู่ความเป็นมาตรฐานสู่ประชาคมอาเซียน